สวัสดีค่ะ พบกับ T&O Family นะคะ วันนี้ติ๊กจะพาเข้าร้านเสริมสวยกันค่ะ จะไปทำผมนะคะ ดูสิผมหยิกมากเลย เพราะปกติจะเป็นคนผม หยิกนะคะ แล้วก็จะยืดตลอดนะคะ แต่ว่า พอผมมันขึ้นมาใหม่โคนมันก็จะหยิกนะคะ แต่วันนี้เราจะทำทรงใหม่กันนะคะ นี่ดูตามภาพได้เลย จะเป็น คนผมหยิกและนี่ยืด พอยืดเสร็จแล้วโคนมันก็จะขึ้นมาหยิกๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะให้ช่าง จัดการเลยว่าจะเอาทรงไหนนะคะ ตอนนี้พี่ข้าวโอ๊ตก็ ลงน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังเช็คสภาพผมอยู่นะคะ ติดต่อได้เบอร์ตามในภาพได้เลยนะคะ ร้านพี่ข้าวโอ๊ตนะคะ ตัดผมผู้หญิงและก็ ผมผู้ชายเด็กนักเรียน มาได้เลยค่ะ บริการ แบบประทับใจมากบอกเลยนะคะว่าใครมาแล้วต้อง มาอีกซ้ำๆแน่ๆ เพราะว่าวันนี้ลูกค้าแน่นร้านมาก พี่เขาบริการดีมากนะคะ ทำผมสวยด้วย แล้วก็งานเขาจะละเอียดด้วยนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์ได้เลยนะคะ อยู่สงขลานะคะ เสร็จแล้ว มีสวยยัง โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนลุคตัวเองไปเลย ก็ยังไม่ชิน แต่ก็ ออกมาแล้วก็สวยนะคะ ชอบมากนะคะ ใครที่ กำลังมองหาทรงผมอยู่ก็ไปลองดูนะคะ ติ๊กว่าสวยนะคะ ออกมาดูดีมากนะคะ